หลังจากที่น้ำเริ่มเดือดนะครับแม่แอนเริ่มทำการแสดง ปลาแดกมันบ่แม่แอน ปลาแดกเขาใส่เป็นตอนได้ด้วยนี่ครับผมใส่เป็นตอนอะละนะครับ ใส่เป็นตอนเลยนะครับเพราะว่ามื้อนี้แม่แอนมีเมนูพิเศษนะครับผมเมนูหากินยากครับ อาหารพื้นบ้านบ้านเฮานะครับผม หลังจากที่ใส่ปลาแดกลงไปแล้วนะครับแม่แอน ห่วยว่าแม่นต้มไก่ว่าแม่นตัวนี้ กระปูครับเอากระปูลง วันนี้เราจะป่นกระปูสู่พี่น้องกินเด้อนะครับกระปูหน้าบ้านเฮานะครับขอบคุณแม่งอน บ้านแขมอำเภอเขื่องในนะครับกระปูหน้าครับฝนตกกระปูมันออกครับ อีเมลเอามาฝากครับ เมื่อคืนนี้แม่แอน แม่แอนกับดองแล้วส่วนหนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งเฮาจงไว้ ถ้าป่นนะครับป่นกินคาบเดียวนี่แหละพี่น้องครับป่นกินคาบเดียวนะฮะกับปูหน้าบ้านเฮานี่แหละนะครับผมอ่ะกินข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อ
เอาไว้กว่า ว้า
อ่ะจากกาว่าสุกแล้วครับแม่แอนสิเอากระปูลงบัดนี้นะครับสิเอากระปูออกไปตำเด้อพี่น้องเด้อ สิเอากระปูออกไปตำนะครับผม เพื่อจะทำป่น นะฮะเพื่อสิเฮ็ดป่นนะครับผม ป่นกับปูหน้าบ้านเฮาครับพี่น้องครับต้มใส่น้ำปลาแดกนี่แหละบ่ได้ใส่น้ำปลายังไม่ใส่น้ำปลายังไม่ใส่เกลือนะครับใส่แต่น้ำปลาแดกครับส่วนเฮาสิใส่น้ำปลาใส่ชูรสนะครับ อยู่ในกระบวนการการปรุงนะฮะอยู่ในกระบวนการการปรุงนะฮะเดี๋ยวไปเบิ่งแม่แอนเฮ็ดในช่วงต่อไปนะครับ หลังจากที่ต้มสุกแล้วนะครับผม แม่แอนกับผักไข่เย็น แม่แอนกับผักไข่เย็นซะก่อนครับจังมาแกะนะครับโอ้ยกับปูใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ๋ยนะครับกับปูหน้าบ้านเฮามันสิเป็นสีนี่นะครับผมออกแดงๆสุ่มๆเนี่ยจักหน่อยนึงนะครับ แม่แอนสิแกะเอาแต่ เขาเอิ้นว่าหน้าเอิกมันนะครับหน้าเอิก นะฮะ เอาไปตำตัวนี้เฮาสิตำเบิดเลยครับตำเบิดเลยนะครับแล้วก็จะมีมันพร้อมเด้ มีมันแม่แอนสิแกะเอามันใส่พร้อมครับมันจังเหลืองนะครับมันจังเหลือง นะครับ ส่วน ตรงนี้จะเป็นหอมและก็กระเทียมนะครับที่ แม่แอนนะครับที่แม่แอนเพิ่น เพิ่นคั่วไว้แล้วครับหอมกับกระเทียมด้วยครับคั่วไว้แล้วครับมันจังหอม มันจังหอมมันจังหอมครับอ่ะหมูหวานวันนี้ก็จะกินป่นกระปูเหมือนกันนะคะ กินบ่ลูก
จริง
โอเค ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวติดตามกระบวนการการป่นกระปูกับแม่แอนในช่วงต่อไปครับ หลังจากที่แกะกระปูออกจากดองเอาแตะเนื้อเอาแตะหน้าเอิกแล้วนะครับแม่แอนก็สิทำการป่นครับโดยเราจะใส่ หอมคั่วนะครับหอมขั่วกับกระเทียมขั่วก่อนนะครับตำตรงนี้ให้ละเอียดครับ จะสังเกตได้ว่าบ่เห็นบักพริกนะครับเพราะว่าเฮาสิใส่พริกผงก็ได้เนาะแม่แอนเนาะเฮาสิใส่พริกผงซึ่งพริกผงนี่นะครับ ครัวพ่อหมานกับน้องหมูอ่านนะครับผมครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานพากันคั่วกินเองนะฮะบ่ว่าสิเป็นพริกผงเป็นข้าวคั่ว เฮาสิคั่วไว้กินประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับบ่คั่วไว้หลายครับ ตำหอมตำกระเทียมมุนแล้วนะครับแม่แอนก็สิเอาในส่วนของกระปูลงครับนี่คือหน้าอกบ้านเฮาเอิ้นว่าหน้าอกกระปูนะครับผมแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับผม ตำให้ละเอียดเป็นหยังนั่นนั่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ่ยย่างซื่อๆก็ล้มลูกสาวก็ได้นะครับผม <laughs> ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น แม่แอนจะตำให้ละเอียดนะครับทุกคนครับ ป่นกะปูสั่นแล้วนะครับผมมาเด้อกินข้าวกับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับมื้อนี้แม่แอนเข้าครัว ป่นกะปูหน้าบ้านเฮาครับผม อ่ะหลังจากที่ ตำละเอียดแล้วนะครับผมแม่แอนก็สิ ตักน้ำปลาแดกลงครับอ่าบ่ต้องใส่น้ำหลายก็ได้แม่แอนบ่ต้องใส่น้ำหลายก็ได้ครับตำพอมันขุ่นๆนี่นะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้มันก็บ่ได้หลายปานใดเด้อล่ะพี่น้องครับอ่ายังบ่ทันได้เป็นตากินดอกเพราะว่ายังบ่ครบ ยังไม่ครบนะครับผม ชูรสนะครับตามด้วยชูรสนะครับผมชูรสนะฮะ ใส่ชูรสแล้วนะครับพริกผงครับผม พริกผงใส่ได้หลายก็ได้เพอเด็กน้อยบ่ได้กินนำ เอาให้มันออก สีเผ็ดๆในจักหน่อยหนึ่งนะครับผม ชูรสแล้วก็น้ำปลานะครับพี่น้องครับน้ำปลาใส่นิดเดียวเพราะว่าเขามีน้ำปลาแดกอยู่แล้วนะครับผม เขามีน้ำปลาแดกอยู่แล้วนะครับโอ้พี่น้องเอ้ย ยังพอในหอมมาได้ดอกครับเพราะว่า ยังขั้นตอนการ
ใส่
อ่าใส่ผักนะครับ แม่แอนบอกว่ามันจะข้นเกินไปนะครับผมใส่น้ำอีกนะครับอ่าใส่น้ำปลาแดกอีกนะครับผม ใส่น้ำปลาแดก โอ้มันก็เหลืองอยู่ตัวละแม่แอน
ใส่พริกอีกบ่
ใส่พริกอีกก็ได้ใส่พริกอีก สีมันยังจืดอยู่ อืม สียังจืดอยู่เอาให้มันเป็นทั้งเป็นทั้งป่นเป็นทั้งแจ่วไปในตัวเลยอ่า
โอ้แบบ
คักแล้วพี่น้องคักแล้วนะครับผมใส่น้ำปลาด้วยยังพันในนัวแม่นบ่
แม่น
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับอ้าว
น้ำปลาแดกอีกแหน่นิดหนึ่ง
คือคนไปนะมันสิมันคล้ายๆมันจะฟูเนาะแม่นเนาะเนื้อมันจะฟูเนื้อปูมันจะฟูนะฮะเพราะว่าเขาใส่น้ำครับผม รู้สึกว่าสิพอแล้วนะครับแต่ว่า พอปรุงไปน้ำข้นไปน้ำนี่มันเนื้อปูมันจะฟูขึ้นนะครับผม บ่แม่นลาบปลาตอง โอ้มันก็เหลืองตัวละแม่แอนเป็นตาแซ่บเนี่ย แม่แอนจะใส่ผักนะครับอ่ะใส่ผักนำ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะให้เบิ่งผักกินกับเด้อสุดยอดอลังการ ผักบ้านเฮาบ่ได้ซื้อนะฮะบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ ผักหลังบ้านบางอย่างก็ปลูกเองบางอย่างก็เกิดหน้าฝนพี่น้อง นะครับอืมบางอย่างก็เกิดหน้าฝนนำหัวไร่ไปหน้านำหัวเฮือนครับ เอาแล้วเราบ่แม่แอน ว้าย มันคือสิง่ายแท้ คือสมัยก่อนนี่ใส่น้ำจนเต็มถ้วย <laughs> แม่แอนแต่ว่าสมัยก่อนนี่ลูกเต้าหลายย่านมันบ่อิ่ม ย่านมันบ่อิ่มครับสมัยก่อนครับสมัยนี้มันแนวกินมันหลายนะครับผม อันนั้นแน่อันนี้แน่นะครับ เรียบร้อยแม่นบ่ เรียบร้อยนะฮะ อ่ะแม่แอนแต่งหน้า แม่แอนจะแต่งหน้าด้วยก้ามกระปูนะผู้ใดเคยกินแน่ ก้ามกระปูแกะแล้วนะฮะกว่าสิแกะได้แบบนี้โอ้ยากแฮงพี่น้อง ไปพ้อกัน นะครับ อยู่ภาคเขาเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งผักกินกับอาแม่แอนอารมณ์ ผักกินกับก็จะมีต้มหน่อไม้แม่นบ่แม่แอน โอ้มีต้มหน่อไม้พร้อมนะฮะ ดอกอัญชัน อันนี้ก็คือบักสมหม้อครับบักสมหม้อบ้านเฮานี่ล่ะนานี่ล่ะครับนานี่ล่ะบักสมหม้อครับผม แล้วก็บักแข้งขมเด้อพี่น้องเด้อบักแข้งขมครับตามด้วยยอดกฐินอ่อน อันนี้จะเป็น ขมิ้นขาวเด้อครับขมิ้นขาวผู้ใดเคยกินแน่ครับ ผู้ใดเคยกินแน่ขมิ้นขาวอยู่หลังบ้านพ่อหมานหลายหลายผู้ใด มาเด้อกินข้าวครับมากินข้าวมากินข้าวกับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับวันนี้มีเมนูเด็ดนะครับผมป่นกะปูฝีมือแม่แอนนะครับกับปูหน้าบ้านเฮานะครับผม บ่เว้าหลายยายห่างนะครับผมหิวแล้ว <laughs> บ่ได้กินดนเติบได้เมนูนี้นะครับหากินยากอืม แต่ว่ามันก็เริ่มมั่นแล้วล่ะครับเริ่มมั่นแล้ว เริ่มมั่นแล้วนะครับผม คุณเดียหลายนะครับมากินข้าวนำกันครับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับ หนูหวาน ข้าลูก
แล้ว
บะอืม หักหลายยังวะ อืม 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 ผักหลาย หอมหอมกับปูหอมกับปูครับหอมอืม หอมกับปู บางคนเขาก็จีเอาดิ เอากับปูไปจีหรือจะมาตำครับแต่ว่า ต้มต้มน้ำปลาแดก ต้องต้มน้ำปลาแดกน้ำมันจังหอมครับต้มน้ำปลาแดกใส่พร้อมนะครับ จังหอม อืม ผักกินได้หลาย ผักกินได้หลายนะครับ <coughs> จังแซ่บ บางคนเขาจะใส่น้ำหลายแต่ว่าพอหมานบ่ให้ใส่แม่แอนใส่น้ำหลายนะครับอืมบ่ให้ใส่น้ำหลายเพราะว่าบ่มีไผกินน้ำหรอกมีแต่แม่แอนยายน้อยนะครับผมมากินนำกันนะครับ
มาสแกมแม่ด้วย
อันนี้คือขมิ้นขาวนะครับ
พ่อมามาสแกมแม่ด้วย
อืม มันบ่หึ่นคือขมิ้นเหลืองเด้ มันจะบ่หึ่นมันจะบ่หึ่นครับ มันจะบ่หึ่นแต่มันจะมี มีกลิ่นขมิ้นอยู่นิดเดียวเองครับ มีกลิ่นขมิ้นนิดเดียว อืม เขาก็ติดมือ
เฮ้ยวันอาทิตย์
สงสัยเล่นเล่นดินหลาย <laughs> สงสัยเล่นดินหลายครับเขาก็เลยติดมือพี่น้อง อืม บ่เป็นหยังดอกเนาะ จังล่างออกเอา จังล่างออกเอาบ่เป็นหยังอืม เขาบ่ติดมือ วันมะขล่ำ กินข้าวเขาก็ต้องติดมือ มามามาป่นกระปู อืม เป็นสมัยตะกี้คุยเอาแนวนี้พ่อแม่ตี ตายเลยเนี่ยกินโผเพิ่นว่า <laughs> อืม กินได้หลายโดดผักบ่ได้ซื้อดอกผักหิมหัวครับบ้านเฮา อืม ผักหิมหัว ผักหน้าฝนล่ะมันเกิด มันเกิดเองครับ สมอ อืม เปาะโดดดิ <laughs> ได้ยินอยู่บ่ เสียงดังเปาะโดดครับบักสมมอ ขอบคุณแม่ง่อนครับ บักสมมอแม่ง่อนแล้วก็กระปูแม่ง่อนนะครับผม <laughs> อืม มามามาแซ่บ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 นะครับ ฝากลูกฝากฝากฝาก
ลน ลน
ฝากยังลูก
ลน
เออ มันหล่นไม่เป็นไรค่ะ ฝากก่อน
ข้าวกินมือ
ข้าวเจ็บมือด้วยอ่ะฝากก่อนค่ะ
ก็ได้ตาม
กดติดตาม
ก็ไล่
กดไลค์
ก็แซ่
กดแชร์
ก็
ให้ใคร
ให้หนูด้วย
ให้หนูด้วยนะคะ ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานแม่แอนเข้าครัววันนี้ป่นกับปูนา
พ่อหวานด้วย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็พบกันในคลิปหน้าค่ะ มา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 
ขอไก่ทีมหน้านะ
อืม